คนไข้มาใส่ฟันหน้าอยากให้สวยถูกใจพี่หมอโชคจะแก้ได้ไหมหรือแก้ไม่ได้เพราะอะไรคลิปนี้มีคำตอบครับก่อนรับฟังสาระดีๆฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็เป็น vlog ในคนไข้จริงเนาะเคสนี้เนาะหลายคนคงคล้ายๆกันก็คือเราไม่มีฟันหน้านะครับคนไข้เนี่ยสูญเสียฟันหน้าไปทั้งหมด3ซี่นะครับแล้วก็ plan ที่จะฝังรากเทียมกับเรานะครับ หายไปก็อยากจะทำฟันใหม่ทีนี้คนไข้ส่วนใหญ่เนาะพอไม่มีฟันเราอยากจะมีฟัน มีแล้วก็ต้องมีให้สวยแล้วก็ถูกใจด้วยเคสนี้นะครับเราฝังรากเทียมหมดเนี่ยฟันหายไป3ซี่เราคุยกับคนไข้เรียบร้อยเราฝังรากเทียมไปทั้งหมด2ซี่นะครับตำแหน่งที่ฝังเนี่ยอ้างอิงตามกระดูกของคนไข้เนี่ยเพื่อให้ได้กระดูกกับตำแหน่งรากที่ดีที่สุดเพราะว่า3ซี่เนี่ยจริงๆ1 2 3เนี่ยเราอาจจะอยากจะฝังหัวท้ายเพื่อให้การกระจายแรงมันดีนะครับหรือคนไข้บางคนอาจจะอยากฝังเป็นซี่ซี่ซี่ก็ได้แต่บังเอิญว่าเคสนี้เนี่ย คนไข้เองนะครับกระดูกเนี่ยไม่เหมาะที่จะฝังเป็นซี่ต่อซี่ขนาดฟันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคุยกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังในเคสนี้เบื้องต้นเลยก็คือ ก่อนที่จะมาฝังเคสนี้ ต้องมีการพิมพ์ปากทำฟันปลอมกำหนดขนาดตำแหน่งฟันอะไรให้เรียบร้อยซึ่งคนไข้เนี่ย พิมพ์ปากทำฟันปลอมเสร็จได้ตำแหน่งฟันที่สวยงามแล้วเสร็จปุ๊บเราฝังเสร็จวันนี้มาลองฟันสิ่งที่อยากจะเล่าคือตำแหน่งที่ลองฟันเนี่ยฟันเหมือนฟันปลอมเลยคนไข้ก็ happy 80% แล้วนะครับแต่ว่าสีเนี่ยคนไข้รู้สึกอาจจะติดนิดนึงอาจจะรู้สึกว่าอยากจะแก้สีให้มันเข้มขึ้นให้มันเหมือนฟันธรรมชาติซึ่งบอกว่าทำได้อันนี้เดี๋ยวเราส่งไปแก้เนาะทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่จะให้ดูในปากคือคนไข้อยากให้ฟันซี่ข้างซ้ายตรงเนี้ยซี่ที่2เนี่ยหลุบเข้าไปนิดนึงซึ่งอันเนี้ยเราบอกว่า ไม่แก้คือถ้าจะแก้มันจะมีเงื่อนไขคือคนไข้อาจจะต้อง ทำไม่ได้หรือถ้าทำต้องตัดฟันล่างทิ้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันว่าเพราะอะไรนะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นฟันรากเทียมของเรา3ซี่1 2 3นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือสีเนี่ยเอาสีออกนิดนึงคนไข้เนี่ยรู้สึกว่าสีตรงเนี้ย สว่างกว่าฟันธรรมชาตินิดนึงนะครับก็อยากจะให้เราส่งแก้นะครับอันนี้สามารถทำได้นะครับ และยินดีทำให้เพราะว่าความสวยงามหรือเรื่องสีเนี่ยเป็นมิติมุมมอง ของ perception ของคนไข้คือถ้าคนไข้อยากแก้อันนี้แก้ให้เลยเพราะไม่ แล้วแต่เราจะแนะนำว่าฟันคนไข้สีเข้มจริงๆฟอกก็จะดีแต่ว่าถ้าคนไข้บอกไม่ฟอกแล้วเราอยากให้สีเหมือนกันก็อาจจะ recommend ให้เอาเนี้ยส่งไปแก้ซึ่งเสีย visit นิดนึงก็คือคนไข้ก็ต้อง รออีก2อาทิตย์เราจะส่งตรงเนี้ยไปให้แลบเขาแก้สีให้นะครับอีกจุดหนึ่งคือจุดนี้ซี่นี้ คนไข้บอกว่าเป็นไปได้ไหมถ้าอยากจะเอาซี่นี้นะครับ บิดเข้าไปนิดนึงเพื่อให้รับกับซี่เขี้ยวหลุบเข้าไปนิดนึงเหมือนกับซี่นี้ ดูข้างนี้นะเห็นไหมครับคนไข้เห็นฟันธรรมชาติซี่นี้ดูหลุบเข้าอยากให้สองซี่หน้าเนี่ยถอยเข้านิดนึงที่เนี่ยหลุบเข้าไปได้ไหมพี่หมอบอกคนไข้ว่าไม่สามารถทำได้ อันนี้คือไม่ได้เลยถ้าจะแก้นะครับถ้าจะแก้สิ่งที่คนไข้ต้องแลกมาก็คือครับ จะเห็นว่าฟันหน้าล่างตรงนี้มีการบิดเก เห็นซี่เขี้ยวตรงนี้ไหมครับ ซี่เขี้ยวตรงนี้กระเดิดขึ้นมานิดนึงเมื่อคนไข้กัดฟันเอียงขวาค่ะกัดฟันเลยค่ะ จะเห็นว่าฟันเขี้ยวซี่นี้ กระแทกเข้ามาตำแหน่งนี้แล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่ฟันหน้าล่างเนี่ยมันล็อกเข้ามาตำแหน่งประมาณนี้แล้วเนี่ยถ้าคนไข้จะเอาฟันหน้าบนเข้าหรือบิดตรงนี้เข้าเนี่ย จะไม่สามารถทำได้หรือถ้าทำได้ต้องมีการเจียฟันตัดฟันล่างเลยแหละพอสมควรหรือบางเคสต้องทำครอบก็เป็นเรื่องที่คนไข้อาจจะต้อง รับทราบทีนี้ก็เลยคุยกับคนไข้ว่าเพราะฉะนั้นจุดที่วันนี้เราใส่สะพานฟันบนฟันหน้าเนี่ยคนไข้อยากจะแก้2จุดคือเรื่องสีเนี่ยเราอนุมัติเลยแต่ว่าเรื่องการบิดตัวการเรียงตัวของฟันเนี่ยเราอิงตามฟันปลอมแล้วอันนี้คือใกล้เคียงกับฟันปลอมมากเดี๋ยวเอารูปให้ดูเนาะ แต่บิดตัวของฟันปลอมเนี่ยเราไม่แนะนำให้แก้เพราะถ้าแก้เนี่ยครับ มันมีฟันล่างล็อกอยู่แล้ว เราต้องตัดทิ้งซึ่งในบางเคสเนี่ยเราไม่แนะนำจริงๆนะครับโดยเฉพาะเคสนี้เพราะว่าถ้าอย่างเคสนี้เองเนี่ยฟันล่าง ฟันหลังนะครับให้ดูนิดนึง ฟันหลังเนี่ยมีไม่ครบ ถ้าเราเอาฟันหน้าเนี่ยบิดเข้าไปรับกับฟันล่างเนี่ยเยอะๆคนไข้จะมีพฤติกรรมเอาฟันหน้าบนเนี่ยไปเคี้ยวซึ่งจะทำให้อายุรากเทียมเนี่ยสั้นลงนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันว่าอันนี้คือฟันปลอมเนาะเมื่อให้เทียบกับฟันปลอมก็จะเห็นว่าโทษนะคะ นี่กัดฟันเลยค่ะ เห็นไหมครับลักษณะของฟันปลอมเดิมมุมฟันอะไรเงี้ยแทบจะไม่ได้มีความต่างกับฟันเดิมของฟันปลอมที่ตัวรากเทียมที่เราใส่คนไข้เลยนะครับกัดฟันค่ะเอียงขวามานิดนึงเห็นไหมคะ มุมตรงนี้ก็เปิดออกเพราะว่าซี่เนี้ยมันกระแทกเข้ามานะครับแทบจะไม่ต่างเลยอันนี้มี pink porcelain ค่อนข้างเยอะแต่ในตัวจริงเนี่ยจะเห็นว่าเราแก้ด้วยการทำเป็น pink porcelain แต่ว่าไม่ได้เยอะมากบิดเข้านิดนึง นี่คือเทคนิคในการแก้นะครับทีนี้มาถึงบทสรุปนะครับสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังในเคสนี้นะครับก็คือกระบวนการการฝังรากเทียมการใส่ฟันนะครับโดยเฉพาะฟันหน้าเนี่ยสิ่งที่คุณหมอต้องประเมินตั้งแต่เริ่มต้นเลยอย่างพี่หมอเองเนี่ยถ้ามาทำกับพี่หมอเนี่ยเราจะมีการ วัดฟันวัดขนาดวางตำแหน่ง แล้วก็มีตัวลองให้คนไข้ได้ลองเห็นลองใส่ก่อนเพราะว่าคำว่าชอบของเราของคุณหมอเนี่ยตามทฤษฎีกับสิ่งที่คนไข้คาดหวังคือความชอบของคนไข้เนี่ยอาจจะไม่ตรงกันก็ได้ซึ่งอันเนี้ยมันต้องมาหาจุดที่มันเหมาะสมเพราะฉะนั้นในการทำรากฟันเทียมซึ่งมันฝังแล้วเนี่ยมันไม่ควรแก้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนให้ดีตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นเคสนี้ก็จะเห็นว่าพี่หมอมีฟันปลอมให้ตำแหน่งของฟันปลอมลองฟันเคสเนี้ยนะลองฟันปลอมหลายทีจนคนไข้แบบ happy แล้วถึงจะเอาตำแหน่งของฟันปลอมชุดเนี้ย มาเป็นตำแหน่งอ้างอิงในการฝังรากเทียม เพื่อให้ได้ขนาดทิศทางของรากเทียมเนี่ยที่แม่นยำที่สุดนะครับประเด็นที่ 2 ที่อยากพูดถึงนะครับในเคสนี้ก็คือวันที่มาลองฟันเนี่ย step นี้เขาเรียกลองฟัน ถ้าคนไข้โอเคคือจบเลยถูกไหมครับแต่ในการลองฟันเนี่ยพี่หมอก็จะเปิดโอกาสให้คนไข้เนี่ยได้เลือกสิ่งที่ชอบเพราะเป็นฟันหน้าคำว่าชอบเนี่ยก็คือก็ลองดูสี happy ไหมรูปร่าง happy ไหมทีนี้ในสีเนี่ยจะเอาขาวกว่านี้เข้มกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วแต่คนไข้เลย คือมันเป็นความพึงพอใจของคนไข้ ซึ่งมันคำว่าสวยในแต่ละคนไม่เหมือนกัน คนไข้ happy ก็เดี๋ยวให้ตามนั้นเลยเพราะฉะนั้นเรื่องสีเนี่ยเราจะส่งไปแก้ ซึ่งคนไข้อาจจะต้องมีการมาใหม่ครั้งหนึ่งเพื่อมาลองดูว่าชอบไหมแก้แล้วชอบไหมถูกใจหรือเปล่าเป็นสิ่งที่ตัวเองต้องการไหมถ้าชอบก็คือจบนะครับ จริงๆสีจะเห็นในคลิปเนาะมันแทบจะแบบใกล้กันมาก แต่ว่าเวลาเราใส่จริงๆอ่ะเราหมอเองก็อยากให้งานเนี่ยถูกใจคนไข้ที่สุดนะครับ อย่างที่อีกอย่างหนึ่งนอกจากสีก็คือเรื่องรูปร่างนะครับ อย่างที่เล่าให้ฟังในเคสนี้ที่อยากเล่าคือ point นี้มากๆเลยก็คือเรื่องของรูปร่างของฟัน รูปร่างฟันเนี่ยบางเคสเราเอาเข้านู่นนี่นั่นเนี่ยสามารถทำได้ แต่เคสนี้เนี่ยคนไข้ทำเสร็จปุ๊บอยากขออีกนิดนึงได้ไหมหมอ ตัวนี้ขอบิดนิดนึงได้ไหมคือบางอย่างเนี่ยยินดีทำให้เลยนะครับ เพราะว่าคำว่าสวยเนี่ยถ้าแก้ให้ได้ไม่มีปัญหาเนี่ยไม่ก่อโรคเนี่ยยินดีแก้ให้ ในเคสนี้คือสิ่งที่คนไข้ร้องขอคือเอาซี่ที่2เนี่ยบิดเข้าไปนิดนึง ฟันหน้าเข้าไปอีกนิดนึงได้ไหมคะ ซึ่งจริงๆฟันปลอมเนี่ยมันเหมือนคือเทคนิคที่หมอทำคือเราสแกนฟันปลอมแล้วทำตัวจริงเนี่ยมันจะเหมือนกับฟันปลอมใกล้กันมากๆนะครับแต่เวลาคนไข้มาเสร็จก็คือขออีกนิดนึงได้ไหมเราบอกว่าได้ครับแต่ว่าสิ่งที่ได้เนี่ยคือเอาฟันหน้าบนเนี่ยเข้า แต่ฟันหน้าล่างมันค้ำอยู่แปลว่าเอาเข้าไปเนี่ยมันจะกระแทกแน่นอน ซึ่งถ้าคนไข้อยากแก้สิ่งที่พี่หมอต้องขออนุญาตคนไข้คือต้องมีการตัดฟันล่างพอสมควร ไม่ใช่คำว่าเจียออกนะใช้คำว่าตัดเพราะมันเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเคสนี้เนี่ยเนื่องจากฟันล่างมันไม่ดี เราจะไม่ทำฟันบนให้เข้าไปกระแทกแล้วมันจะพังแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นบางอย่างรูปร่างเนี่ยเราแก้ให้ได้ตามสิ่งที่คนไข้ร้องขอยินดีทำให้ เพียงแต่ถ้ามันไม่ได้เนี่ยบางทีอธิบายด้วยเหตุด้วยผลเนาะบางท่านก็เข้าใจบางท่านบอกเอ๊ะทำไมไม่แก้ให้ ซึ่งถ้าทำให้เนี่ย จะพี่หมอน่าจะเป็นหมอที่แบบเราตามใจคนไข้มากเกินไป คือมันจะก่อโรคในอนาคต อายุการใช้งานของรากเทียมจะสั้น ฟันล่างอาจจะมีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นในความเป็นหมอเนี่ยเราตามใจคนไข้เพื่อเรื่องความสวยงามมันต้องผสมกัน ไม่มีอะไรถูกใจหมอทั้งหมดหรือคนไข้ทั้งหมด เพียงแต่เราต้องหาจุดที่คนไข้เนี่ย happy นะครับไม่เจ็บตัวมากเกินไป ไม่จ่ายเงินมากเกินไป แล้วออกมาสวยถูกใจนะครับเพราะว่าสวยถูกใจก็ต้องไม่ก่อโรคด้วยก็ต้องถูกใจคุณหมอด้วยนั่นผสมกันเพราะฉะนั้นก็คงประมาณนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรฝากกดไลค์ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ